โอ้นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะ เราอยู่ที่งานวัดที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ทุกคนดีไซน์บอกว่าขอลองปาโป่งหนึ่งตานะ แต่ว่าแม่ดูแล้วโอกาสที่มันจะได้เนี่ยมันน้อยมากเลยนะ เพราะว่าดูสิคือช่องมันใหญ่เนาะแล้วก็ลูกโป่งมันเรียวมันเล็กมันเรียวแล้วแบบช่องว่างระหว่างกันมันเยอะมากนะ แต่ดีไซน์ก็อยากปาให้เขาปาตาหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแตกไหมจะแตกกี่ลูก <laughs> อ่ะ ห้าดอก ห้าห้าดอกเลยเหรอ โอ้โห ขนาดขนาดสามดอกยังไม่ได้ละห้าดอกจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห ลมก็มาเอาเหอะอุปสรรคเพียบ เอ้าปาไปเลย แตกไม่แตกช่างมันลุ้นปาโลด ปาแรงๆปาแรงๆ ลมแรงลมแรงปาแรงๆปาไปเลยพูดปักหัวไหมคะ <laughs> อ้าวช่องไหนช่องไหน อ่าช่วยกันปาโอ้เรียบร้อย <laughs> โอ้เรียบร้อย โอ้เรียบร้อยมัวด้วยต่างหากก็ต้องปารูนี้สิ โอ้เรียบร้อย โอ้ แตกสองดอกเรียบร้อยไปไปวงล้อกันดีกว่าไปวงล้อไปลุ้นวงล้อกันไป
โอ้โหนี่คืนนี้แถวบ้านเขาเรียกว่าดอก
เฮ้ยดีใจ
อ่าหมดยังครับหมดยัง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง ทุกคนนะเกมได้พัดลมนี
ครับพัดลม่สิบบาทครับสิบบาทรอบต่อไปนะ
โอ้โห อ่ะ ลุ้นต่อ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 
อ่าสิบบาท หมายเลข สี่สาม
สี่สิบสามครับผมอ่ะสี่สิบสามอยู่ไหน
เอ อ ครับวันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ
ตัวโอ้ยรีบไป เฮ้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  หมายเลขหม้อหุงข้าวสิบบาทครับเอาอะไรแถมครับเร็วๆเอาอะไรแถม
เย้
เอาไวๆมาเอาไวๆมา
ไว้
เฮ้ยดีใจได้มาหุงข้
เพราะว่า
เราส้มน้ำเราส้มน้ำ
าวเย้
เพราะว่าต้องมีไวๆแล้วก็มีเอ่อใคร
ไปแล้วก็คืนเลยครับ
ดีใจได้ใครดีใจได้ใคร
ไปให้ลูกใครไปให้เลย
ใครก็ถูกก็
ในมือ
บัตรเลยนะครับ
ของป๋าของป๋าเออให้ป๋าเขาเออมีสามหนึ่งชูไว้ใครมีสามหนึ่งชูไว้
อ่าเก็บคืนมา
ใครมีสามหนึ่งชูไว้จะได้เอาไข่ไปแลกครับผมจะได้ไข่ไปแลก
เก็บคืนมา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาไข่ไปแลกแล้วเก็บคืนมา อ่าเก็บคืนมาครับเจ้าหน้าที่แลกไข่แล้วเก็บคืนมา
มือด้วยสี่สิบสอง
รับไข่ไปแล้วคืน รับไข่ไปแล้วคืนมาเลย
โอ้
อ่าเราจะไปไข่เหมือนเดิมนะครับ
อ่าให้ครบก่อนนะครับให้ครบก่อนให้ครบก่อนใคร
เฮ้ยรอบนี้ดีไซน์ได้นะคะทุกคน
อ่าอย่ามั่วนะครับอย่า
เอาใครดิเจ้าหน้าที่ทางนี้ทางซ้าย
อย่าอย่าเพิ่ง
เอาไข่แกไม่หยิบไข่ไปล่ะเออ
ได้อีกแล้ว
อย่าเพิ่งนะครับใจเย็นไม่เป็นไรอ่า
นี่ไงสาม
หมดยัง
กินไข่ทั้งเดือน
หมดยัง
สัญญาณขอบัตรคืนด้วยครับขอบัตรคืนด้วย
อ่า บัตรคืนด้วย
หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก โอ้ ยายได้แล้วยายได้แล้วโอ้
คุณหมอสละสิทธิ์ครับคุณหมอสละสิทธิ์ครับผม
เพราะว่าคุณหมอชอบนะครับให้เอาให้นายกชอบทานไข่
เออ
เพราะว่าขึ้นไป
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นะครับอะไรบนดอย
รับไข่ไปแล้วคืนไป
ได้อีกแล้วครับผม
รับไข่ไปรับไข่แล้วก็เอาเบอร์คืนมาครับเออเอาไข่ไปแล้วก็เอาเบอร์คืนมาแต่ที่เอาเบอร์กลับบ้านนะครับไม่มีผล
กินแต่ไข่ทั้งเดือนอะ
ผมเล่นไม่ได้นะครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้เราไม่มีแล้วนะครับผมมีแค่วันนี้ เบอร์สิบหกชูไว้ด้วยครับเบอร์สิบหกชูไว้ด้วยเจ้าหน้าที่เอาไข่ไปให้คนที่ชูเบอร์สิบหกนะครับผม โอ้โหคุณพี่เบอร์สิบหกสีน้ำเงินได้แล้ว สีชมพูครับเบอร์สิบหกคุณมาพี่ชายของเราแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เหมาเหมาหมดเลยนะครับ
ตัง ตังยายหมดแล้วนะทุกคนตังยายหมดแล้วมาดูผลงาน
โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด
เอาไข่เหมือนเดิม
กัน
ไข่เหมือนเดิมครับอ่า เบอร์ละหนึ่งบาทเหมือนเดิมครับเบอร์ละหนึ่งบาทเหมือนเดิมนะหนึ่งแผ่นเรามีห้าเบอร์นะห้าบาทครับผมห้าบาท
ผลงาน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  หมดไปกี่ร้อย
แล้วมีที่ไหนแล้วครับเออ
ขายหมดทุกรอบ
ยายหมดไปกี่ร้อยยายยายหมดไปกี่ร้อย
ขายหมดทุกรอบอ่ะไข่ของเราขายดิบขายดีนะครับผม
หมดไปกี่ร้อย
ดัมเบอร์มีเก้าสี
สี่ร้อยหกสิบโอ้โหรวมของเราอีกก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทหก
ขายหมดทุกรอบโอ้
รับประกันนะไข่ของเรานะเอาไปถ้าคลอดแล้วนะเป็นจระเข้เอามาคืนเรานะครับผมอ่ะ
ร้อยอะตีไปหกร้อยบาท ได้พัดลมได้หม้อหุงข้าวได้ไข่อีกเยอะมากคุ้ม
รับครับรับเป็น
ดีไซน์จะซื้ออะไรคะ ไอติมโอ้โหเมื่อกี้ไปหมุนวงล้อเสี่ยงดวงมาลุ้นหนักมากได้ไข่มาแบบว่ากินเป็นเดือนอะเนาะดีไซน์เนาะ ดีไซน์บอกว่าคอแห้งนะลุ้นเยอะเกินมาซื้อไอติมกินดีกว่าไปะ